สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สรุปดราม่าเดี่ยว สิบสาม แซะคนอยู่นานทำคนบางกลุ่มเดือดร้อนทนไม่ได้ คงไม่มีใครไม่รู้จักโน้ส-อุดม แต้พานิชนักพูดชื่อดังเจ้าของทอล์กโชว์ระดับตำนานที่เปิดขายบัตรเมื่อไหร่ก็หมดเกลี้ยงล่าสุดก็กลับมาสร้างกระแสให้คนได้ตื่นเต้นกันอีกครั้งสำหรับเดี่ยว สิบสาม โดยฉายให้รับชมผ่าน Netflix เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งทุกๆครั้งที่จัดทอล์กโชว์โน้ตก็มักจะสร้างตำนานหรือวลีเด็ดๆแต่ในครั้งนี้ที่คำพูดกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์คือช่วงที่พูดเรื่องการเมืองทำให้แฮชแท็กเดี่ยว สิบสาม แฮชแท็กโน้ตอุดมได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์เลยทีเดียวประโยคเด็ดอาทิเลือกชัชชาติได้แค่ทำงานทำงานทำงานแต่ถ้าเลือกลุงตู่จะได้ทำใจทำใจทำใจหรืออีกประโยคที่บอกว่าวันนี้รถติดเยอะหน่อยมีม็อบไล่คนที่เราอยากจะไล่เขาก็ให้อภัยเข้าไปนะครับถือว่าเขาทำงานแทนเราและอีกประโยคที่บอกว่าใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ยืนยันเรื่องความโปร่งใสแต่ไม่ให้ตรวจสอบพร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี แปดหมื่นสี่พัน คือจำนวนเซลล์สมองจุดแข็งคือหัวจุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้นฉลาดพูดตอนไม่พูดฉลาดกว่านายกผู้แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลงท่านผู้อาสามากู้ชาติชาติล่าสุดเพิ่งกู้ญี่ปุ่นไปและประโยคเด็ดอย่างสมมติว่าตอนนี้เราขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันอยู่เป็นเครื่องบินที่เรียกว่าประเทศไทยปกติเครื่องบินเขาขับด้วยกัปตันที่เชี่ยวชาญแต่ตอนนี้กัปตันทั้งหลายขับเครื่องบินเก่งขับเป็นไม่ได้ขับที่ขับอยู่คือพนักงานรักษาความปลอดภัยซึ่งหลังจากกลายเป็นไวรัลก็ทำให้คนบางกลุ่มไม่พอใจโดยเฉพาะกลุ่มในเพจ Facebook เรารักลุงตู่ซึ่งมีผู้โพสต์ข้อความระบุว่าซีดีโน้ตอุดมที่สะสมไว้หลายสิบแผ่นได้ลงถังขยะเป็นที่เรียบร้อยวันนี้แฮชแท็กเลิกสนับสนุนโน้ตอุดมด้านโน้ตก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์รูปภาพตนเองพร้อมระบุข้อความว่าแฮชแท็กกูสะดวกแบบนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ